สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยว ต้นงามานะคะ มาตากแดดให้แห้งนะคะ รอแห้งแล้วเราก็จะมาทำวิธีการเคาะเมล็ดออกกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีการเคาะเมล็ดงาออกจากฝักนะคะ เราตากแดดประมาณกี่วันคะ3 วัน น่าจะได้เนาะป้า
3-5 วัน
3-5 วันนะคะ เราก็ตากจนแห้งแบบนี้เลยนะคะ แห้ง แล้วเราก็มาเคาะเมล็ดออก เคาะก็โดยวิธีการใช้ไม้เคาะเคาะเคาะเม็ดออกจากฝัก ฝักแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีฝักปนติดมาเราก็ซาวซาวออก ให้เหลือแต่มีตัวใบผสมกับ เมล็ดบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาเป่าลมแล้วก็มาฝัดอีกรอบหนึ่ง
นี่คือด้ามใบไม้นี่คือหน้าไม้ที่ขัด นี่คือไม้กวาดนะคะ
นี่นะคะเม็ดงาดำ อุ๊ย แปลกระด้งมาให้ป้าเมย์ฝัดอันนี้ให้ดูหน่อย
ตรงนี้มา
เดี๋ยวเราลองเคาะเสร็จเราก็มาฝัด ฝุ่นออกนะคะ เคาะไปเรื่อยๆค่ะ
บางคนก็ไม่ถนัด
มีเด็กๆก็มาช่วยเคาะได้นะคะ เคาะตรงปลายๆ มันจะติด ตัวเม็ดงาจะติดอยู่ตรงฝักปลายเยอะ เราก็เคาะให้แตกเยอะขึ้น เราก็จะฝัดให้ดูเลยนะคะ วิธีการฝัดแบบโบราณ นี่ค่ะ ก็จะทำความสะอาด รอบที่หนึ่ง
กันให้นะ
นี่เป็น วิธีชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะ
ไม่ถือว่าผมสูงเลย
เราก็จะได้เม็ดงาคุณภาพ หลังจากที่มันหนักๆเราก็เก็บออกบ้างเป็นบางส่วนนะคะ
ที่นะ
เดี๋ยวเราก็จะมาฝัดกันต่อ
พัน
เอากระด้ง เอากระด้งมา
เอาแต่เงี้ย
เอากระด้งมา อันนี้มันย่อน
อันเล็กจริง
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระด้งนิดนึง ตัวนี้มันกว้าง มันจะได้ฝัดสะอาดขึ้น นี่จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
ดูเลย ดูเยอะๆพี่ นั่นกัน อะไร อะไร ไม่ขนาด โอ้ขนาดที่หัวคนเลย
พอละประมาณนี้นะคะ เราก็ทำความสะอาดไว้ประมาณนี้ นี่ก็ได้เมล็ดงา คุณภาพ นี่ค่ะ งาดำที่สะอาดนะคะ ถ้าเราเวลาเราจะใช้สกัดเราก็ไปเข้าเครื่องร่อนอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ ทำความสะอาดแบบคร่าวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ